สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาให้ปุ๋ย ต้น เหรียญทองกันนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เหรียญทองใบมันที่บ้านแอดนะ เนี่ย ใบมันดีนะ เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นเหรียญทองใบมันนะฮะ แล้วก็จุดนี้แอดก็เก็บไปมั่งแล้วนะ หญ้าก็รกๆหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะแอดยังไม่ได้ถางเลยฮะเนี่ยแอดก็เพิ่งจะถางไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยฮะ เนี่ยนะ ใบสวยดีเหมือนกันนะ ใบมันสวยนะ นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ แอดก็จะมาให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยต้นเหรียญทองนะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆหลายคนถามแอดกันเข้ามานะว่า เราเก็บใบแล้วเราควรให้ปุ๋ยเลยไหมหรือว่าเราต้องรอก่อน แล้วก็วิธีให้ปุ๋ยให้ยังไงนะแล้วก็เราใช้ปุ๋ยสูตรอะไรมั่ง ในอย่างของแอดแอดก็ใช้ไม่กี่ตัวนะ เนี่ยนะ ใบมันสวยดีนะเหรียญทองใบมันนะ สนใจใบก็ ทักแอดกันเข้ามาได้ฮะหรือเม้นใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวแอดจะ ให้ ไอ ดี ไว้นะ ใบมันสวยดีฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะ นะตอนนี้เขาออกเมล็ดด้วยนะเนี่ย เพราะแบบ กิ่งก้านเขาเยอะนะ นะก็เก็บไปแล้วเนี่ยเก็บไปจนล้นแล้วนะ ก็จะเหลือใบประมาณเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องสนใจใบต้มใบรวม หรือใบสวยก็ ทักแอดกันเข้ามาได้นะหรือเม้น บอกแอดนะว่าอยากเข้ากลุ่มหรืออะไรยังไงนะ ใบแอดก็จะประมาณนี้นะ สวยอยู่นะ ใบใหญ่สวยนะ ใบมันดีมากนะเนี่ย อ่ะ แล้วเราก็ต่อไปเรามา ให้ปุ๋ย ต้นเหรียญทองเลยดีกว่านะ อันนี้ก็ ไม่ให้ปุ๋ยพักใหญ่นะฮะ ส่วนมาก ก็จะไปเก็บใบแล้วก็มากาดกาดปุ๋ยไว้นิดหน่อยนะ วันนี้แอดว่างแอดก็ จะมาใส่ปุ๋ย ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะ นี่นะอันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่แอดใช้อยู่ประจำนะ ก็ เป็นปุ๋ย แรกๆเลยฮะเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะจำกันได้นะเนี่ย อ่า ทีนี้เรามาใส่กันเลยดีกว่านะ เนี่ย หลักการของแอดนะแอดแอดก็จะตักมาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นต้นไหมอ่ะเนี่ย เพื่อนๆก็ เพื่อนๆพี่ๆก็ เอาเนี่ยแค่โคนต้นห่างๆประมาณสักศอกหนึ่งนะฮะ เนี่ยเราใส่ ปุ๋ยให้ต้นเขาเขาก็ จะ แตกใบออกมาได้ไวขึ้นนะฮะ เนี่ย อืม เอาหล่นไปหน่อย <laughs> เนี่ยฮะ เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเนี่ยถากหญ้าถากผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยที่มันมา รบกวนต้นนะ อืม เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆพี่น้องก็ใส่ไปเลย อ่ะ แล้วก็ต้นนี้อีกนะ ดูหน่อยนะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆหลายคน โอ้โห ใส่กันเป็นหลายกำมือเลยนะ มันจะทำให้ต้นเรา ไอ้นี่ได้นะฮะ แก่น แกะ นี่เราก็ใส่ไปได้เลย ใส่น้อยๆเนี่ย ถ้าอย่าง อย่างเราจะใส่แบบโคนต้นเนี่ย เราก็ใส่น้อยๆเนี่ย เราก็ใส่น้อยๆนะ ใส่น้อยๆพอ ถ้าแบบเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆจะใส่ ปุ๋ยบริเวณโคนต้นนะ ก็ใส่แบบพอประมาณพอนะ เราไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปนะ ถ้าใส่เยอะไป ใบเหลืองหรือไหม้ได้นะฮะ หรือ ต้นเขาก็จะแก่นนะ เราก็ใส่แบบพอประมาณพอนะ ไม่ต้อง แบบอัดให้เขาเยอะจนเกินไปนะ เยอะไปมันก็ไม่ดีนะ มันต้องพอดีพอดีหน่อยนะ เนี่ย ใบก็จะโลนๆนิดนึงนะ แต่ก็เล็มๆเก็บไปมั่งแล้วนะ เนี่ย เนี่ยนะ เดี๋ยวขอมุดก่อนนะ เนี่ย แค่นี้พอนะ สักศอกเดียวก็พอนะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆเนี่ย จะใส่แบบนี้เนี่ย ก็เว้นประมาณสักศอกหนึ่งจากต้น ให้แบบ เขามาหาอาหารได้นะ รากเขาจะได้เดินหาอาหารได้ด้วย ถ้าเราไปใส่ชิดโคนต้นรากบางทีรากเขากองนะ รากเขาไม่ค่อยยืดหาอาหารนะ นะใบสวยดีนะ เนี่ย ใส่ห่างๆได้เลยนะ เราใส่ เราใส่ปริมาณที่ พอเหมาะนะฮะ ถ้าเราใส่ ปริมาณที่เยอะไปต้นบางทีเขารับไม่ไหวนะ ต้นบางที รับไม่ไหวใบเหลือง ถึงไหม้ได้เลยนะ ถ้าเราแบบเราอัดอัดอัดไปเยอะๆนะ เหมือนเขากองไม่ทันนะ อ่า เนี่ยนะฮะ ห่างๆต้นพอนะ แล้วแบบ ถ้าเราใส่ชิดต้นเกินไป มันจะไม่ดีนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนถาม อะไรกันเข้ามานะว่า เราให้ปุ๋ยต้นกระท่อมแบบไหนดีแอด แล้วจะทำยังไงให้ใบมันแตกเยอะๆนะ เนี่ยอย่างแอดเนี่ยแอดก็ <coughs> ให้ปุ๋ย แล้วก็ให้ปุ๋ยเนี่ยฮะ ปุ๋ยเม็ดนะอันนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องมีข้อสงสัยอะไรหรืออยาก จะเข้ากลุ่ม ไลน์นะ ก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ ใบแอร์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ใบมันๆนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญทองนะ ใบมันดีไหม อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะ ฮะ ใบมันสวยนะ นะ นะสน ถ้าสนใจใบหรือสนใจ ยอดพันธุ์ก็ เนี่ยนะเม้นบอกแอดกันมาได้นะฮะ เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ